ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอแฮปปี้อย่างแรงเจอร์เก้น คล็อปป์ชมแข้งลิเวอร์พูลแจ๋วยกทีมยำใหญ่เชลซี เจอร์เก้น คล็อปป์ผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลออกปากยันแฮปปี้อย่างยิ่งที่นักเตะหงแดงเล่นกันได้อย่างน่าประทับใจยกทีมจนทำให้สร้างผลงานถล่มเชลซีได้อย่างขาดลอย 4-1 ในเกมพรีเมียร์ลีกที่สนามแอนฟิลด์เมื่อวันพุธที่ 31 มกราคม ลิเวอร์พูลทีมจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกสานต่อฟอร์มฮอตนับตั้งแต่คล็อปป์ประกาศลาออกหลังจบซีซั่นได้อีกนัดจากการเปิดบ้านยำใหญ่สิงห์บลูชนิดสู้กันไม่ได้โดยเกมนี้คอนเนอร์แบดลีย์คลำเป้าเม็ดแรกให้กับทีมได้สำเร็จรวมทั้งจ่ายอีก 2 ประตูขณะที่ดาร์วิน นูนเญซมีโอกาสเช็คบิลนับครั้งไม่ถ้วนแต่แม่นเสาคาน ผมไม่คิดว่าคุณสามารถทำให้ทีมมีฟอร์มที่โดดเด่นได้หากนักเตะแต่ละรายไม่ประสานงานกันเราเริ่มเกมได้อย่างยอดเยี่ยมพวกเขาพยายามมองหาโคพาวเมอร์และเรากระเสือกกระสนกันนิดหน่อยตอนที่เราเพรสได้ไม่ดีเราเล่นได้อย่างสุดยอดเราน่าจะได้ประตูมากกว่านี้คุณไม่อาจยิงประตูเชลซีได้ 5 หรือ 6 ลูกหากคุณไม่ดีพอคล็อปป์เปิดปากก่อนเสริมถึงฟอร์มของคอนเนอร์แบดลีย์ เขาเป็นเด็กที่มหัศจรรย์มากเขาจบสกอร์ได้อย่างเด็ดขาดเขามีส่วนร่วมกับทั้งเกมงานการตามคุมราฮีมสเตอร์ลิงไม่ง่ายผมแฮปปี้กับเขาจริงๆเขาเป็นเด็กหนุ่มที่จริงจังและมีความพิเศษ เราได้เห็นกันตั้งแต่ช่วงปรีซีซั่นแล้ว 2-3 สัปดาห์ก่อนตอนที่ผมพักผ่อนแฟนทีมโบตันเข้ามาถามว่าพวกเขาขอแบดลี่กลับไปได้ไหมแต่มันสายไปแล้วเขาเป็นคนสำคัญสำหรับเราเช่นเดียวกับเจเรลคอนซาและบ๊อบบี้คลาร์กพวกเขาช่วยให้เราผ่านช่วงเวลาแบบนี้มาได้โจโกเมสมีตำแหน่งของเขาแล้วผมแฮปปี้มากจริงๆต่อข้อถามถึงดาร์วิน นูนเญซที่ยังใช้โอกาสเปลืองไม่เลิกคล็อปเอ่ยว่าเขาผิดหวังกับตัวเองที่ยิงลูกโทษพลาดมันน่าเห็นใจจากนั้นเขามงบอลไปชนคานแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเขามีฟอร์มที่โดดเด่นเพียงแต่โชคร้ายเล็กน้อย สำลักความสุขแบดลี่รับเหมือนอยู่ในฝันฟอร์มฮอตถล่มเชลซี คอนเนอร์แบดลี่ฟูลแบ็กดาวรุ่งพุ่งแรงของลิเวอร์พูลเผยสุดภูมิใจที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในแมตช์ไล่ต้อนเชลซี 4-1 ที่สนามแอนฟิลด์ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อวันพุธที่ 31 มกราคมที่ผ่านมา แบดลี่เปิดใจว่ามันเป็นช่วงเวลาที่น่าภาคภูมิใจมากๆนี่คือสิ่งที่ผมฝันมานานแล้วผมรู้สึกเหมือนกับว่าผมอยู่ในความฝันมันน่าเหลือเชื่อมากผมแทบไม่อยากเชื่อว่าผมจะยิงประตูได้ ผมไม่รู้ว่าจะทำอะไรผมก็เลยวิ่งไปที่มุมธงและก็สไลด์เข่ามันเยี่ยมจริงๆที่ได้ทำแบบนั้นแน่นอนว่าเป็นเรื่องโชคร้ายสำหรับเทรนต์ที่ได้รับบาดเจ็บผมก็แค่ต้องพยายามฉกฉวยโอกาสของผมผมรู้สึกว่าผมทำผลงานได้ยอดเยี่ยมมากๆการอำลาทีมของคล็อปเป็นเรื่องที่สุดช็อกสำหรับเราทุกคนแต่มันทำให้เรามีแรงกระตุ้นที่พิเศษยิ่งขึ้นแบรดลีย์ระบุ สแตทแมนเดฟรายงานสถิติคอนเนอร์แบดลีย์ปะทะเชลซี 68 นาทีในสนาม สัมผัสบอล 63 ครั้ง ผ่านบอลสำเร็จ 25-31 ครั้ง ความแม่นยำในการผ่านบอล 81% ชนะการดวลบนพื้น 7-11 ครั้ง ชนะการฟาวล์ 4 ครั้ง ชนะการแท็กเกิล 3-3 ครั้ง วางบอลยาวสำเร็จ 3-3 ครั้ง ครอสบอลสำเร็จ 2-3 ครั้ง ผ่านบอล key pass ได้ 4 ครั้ง สร้างโอกาสครั้งใหญ่ 1 ครั้ง 2 แอสซิสต์ 1 ประตู และไม่มีผู้เล่นเชลซีคนไหนเลี้ยงบอลผ่านเขาไปได้เลย ตอนแรกเมื่อเห็นรายชื่อเป็นตัวจริงในใจยังรู้สึกหวั่นๆเลยว่าจะเอาราฮีมสเตอร์ลิงหรือแนวรุกเชลซีคนอื่นๆไหวไหม แต่แล้วในช่วงเวลาในสนาม 68 นาทีแบดลี่แสดงให้เห็นเลยว่าสบายมาก เขาเอาอยู่ และแถมยังเติมเกมรุกเพื่อกดดันไม่สเตอร์ลิงขึ้นเกมได้อีกด้วย เคยบอกไปแล้วในเกมที่แล้วมันน่าทึ่งเสมอเมื่อได้เห็นดาวรุ่งกำลังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมแบบนี้ แต่ยิ่งทึ่งเข้าไปกันใหญ่ เพราะได้เห็นเขายกระดับความสามารถและศักยภาพของตัวเองในระหว่างเกมใหญ่แบบนี้ได้ด้วย สุดยอดจริงๆครับ Man of the Match 2 เกมติดต่อกันเลยทุกรายการ ทีนี้เราน่าจะได้เห็นเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์เล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์แบบเต็มตัวมากขึ้นนะครับ แบบนี้หลังจากที่คอนเนอร์แบดลีย์ยกระดับตัวเองได้อย่างยอดเยี่ยมเลยทีเดียว แต่แดนกลางเวลานี้ก็มีความ smooth และลงตัวแล้ว อย่างเคอร์ติสโจน โดมินิค โซบอสไลและอเล็กซิส แม็ค อัลลิสเตอร์ เพราะฉะนั้นการกลับมาของเทรนต์อาจจะต้องนั่งที่ข้างสนามไปก่อน เพราะตอนนี้ทีมกำลังดีอยู่เลย แต่นั่นไม่ใช่ว่าเทรนต์ไม่สำคัญ สำคัญมากแน่นอน แต่แค่ตอนนี้ผู้เล่นชุดนี้กำลังทำงานกันได้ดีเลย เหมือนกับตอนนี้ที่โจโกเมสเป็นตัวจริงแบ็กซ้ายไปแล้ว ร็อบโบกลับมาก็ต้องนั่งข้างสนามสักพักนะครับ ใกล้เข้ามาแล้วสินะ สิ่งที่อยากบอกหลังลิเวอร์พูลถล่มเชลซียับ ขอขอบคุณบทความจากบอบู หลังเสมอกันมา 7 เกมติดต่อกันแถมไม่ชนะเชลซีมา 8 นัด หงแดงผู้อหังการก็ถล่มสิงห์บลูยับเยินจนแทบหาทางกลับบ้านไม่ถูก และต่อไปคือสิ่งที่ผมอยากจะบอก 1. นับตั้งแต่เจอร์เก้น คล็อปป์ประกาศอำลาตำแหน่งล่วงหน้าทำไมผมดันสัมผัสได้ว่าลูกทีมของเขามีความหื่นกระหายในชัยชนะมากขึ้น 2 เกมนับตั้งแต่การประกาศกดไป 9 ดอก 2. ไอ้หนูแบดลี่มันบ้าไปแล้ว กด 1 แถมแอสซิสต์ไปอีก 2 ฟอร์มการเล่นโดดเด่นบนความหนักแน่นทั้งรุกและรับแล้ว แบบนี้อดีตแบ็คขวาดาวรุ่งจะแย่งตำแหน่งกลับคืนมาได้ยังไง 3. ดาร์วิน นูนเญซเป็นผู้เล่นที่มีความเป็นตัวของตัวเองสูงมาก ว่าแล้วก็กระหน่ำชนเสาชนคานสนุกสนาน โดยไม่เว้นแม้แต่ลูกโทษที่จุดโทษ 4. ย้อนกลับไปตอนที่ลิเวอร์พูลมีชัยเหนือเชลซีเป็นครั้งสุดท้าย พวกเขาคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกนะครับ จึงเรียนมาเพื่อทราบ 5. สารภาพตามตรงว่าโคตรง่วง เมื่อคืนแดกน้ำบำรุงหลอดเลือดมา อยากนอนมาก แต่ไม่ดูก็ไม่ได้ เพราะพวกพี่ๆจะเข้ามาทวงถามกันอย่างล้นหลาม ต่อเมื่ออดหลับอดนอนฝืนดูจนจบ พวกพี่ๆก็จะเข้ามาประชดประชัน บ้างแกล้งขอบคุณที่ช่วยเชียร์กันสนุกสนาน น่ากลัวมากขอบอก ไม่เป็นไรครับ มันคงเป็นเวรเป็นกรรมของผมเอง bonus track มันใกล้เข้ามาแล้วสินะ คนที่ 4 เท่านั้น เจอร์เก้น คล็อปป์ทำสถิติคว้าชัยครบ 200 นัดในพรีเมียร์ลีก เจอร์เก้น คล็อปป์ผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลคุมทีมคว้าชัยชนะในเกมพรีเมียร์ลีกแตะหลัก 200 นัดเรียบร้อย หลังจากที่หงส์แดงเปิดรังแอนฟิลด์พิชิตเชลซี 4-1 เมื่อวันพุธที่ 31 มกราคมที่ผ่านมา ยอดโค้ชชาวเยอรมันวัย 56 ปีถือเป็นกุนซือรายที่ 4 ในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกที่คว้าชัยระดับ 200 นัดเป็นอย่างน้อย ต่อจากเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสัน อาร์แซน เวนเกอร์ และเป๊ป กวาร์ดิโอลา ท็อป 10 ผู้จัดการทีมคว้าชัยชนะมากที่สุดในพรีเมียร์ลีก 1 เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสัน 528 นัด 2 อาร์แซน เวนเกอร์ 476 นัด 3 เป๊ป กวาร์ดิโอลา 211 นัด 4 เจอร์เก้น คล็อปป์ 200 นัด 5 เดวิด มอยส์ 173 นัด 6 โชเซ่ มูรินโญ่ 140 นัด 7 ราฟาเอล เบนิเตส 126 นัด 8 เมาริซิโอ โปเช็ตติโน 113 นัด 9 เชลา อุลลิเย่ 112 นัด 10 แฮร์รี่ เรดแนป 94 นัด คืนสนามเกมไหน โมซาลาห์กองหน้าทีมลิเวอร์พูลอัปเดตความคืบหน้าล่าสุดต่ออาการบาดเจ็บของตัวเองว่าเริ่มต้นวิ่งเหยาะๆบนสนามหญ้าได้แล้ว หลังมีปัญหาที่กล้ามเนื้อต้นขาด้านหลัง จากการลงเล่นให้อียิปต์ในศึกแอฟริกาคัพออฟเนชั่นซาลาห์อำลาลิเวอร์พูลไปรับใช้ชาติในรายการชิงแชมป์ทวีป และได้รับบาดเจ็บจากการลงเล่นนัดที่ 2 ของรอบแบ่งกลุ่ม ก่อนที่ทีมมามี่จะกระเด็นตกรอบ 16 ทีมสุดท้าย โดยพ่ายการดวลลูกโทษตัดสินให้กับสาธารณรัฐประชาธิปไตยคองโก หลังจากเสมอกัน 1-1 ในเวลา 120 นาที ด้วยเหตุนี้บังโมจึงล้มเหลวในรายการดังกล่าวอีกตามเคย เนื่องจากหมดสิทธิ์ครองตำแหน่งแชมป์แอฟริกาคัพออฟเนชั่นอีกจนได้ หลังเคยได้ตำแหน่งรองแชมป์ในรายการนี้ 2 หน ปี 2017 และ 2021 กระทั่งล่าสุดเมื่อ 31 มกราคมกองหน้าวัย 31 ปี ได้โพสต์ภาพลงใน X ขณะวิ่งเหยาะๆบนสนามหญ้าที่ AXA Training Center แสดงให้สาวกหงแดงได้เห็นถึงการเริ่มต้นเรียกความฟิต ขณะที่ลิเวอร์พูลระบุข้อความว่าฟื้นฟูร่างกายอย่างต่อเนื่องสำหรับโมซาลาห์ ก่อนหน้านี้เจอร์เก้น คล็อปป์กุนซือทีมลิเวอร์พูลให้สัมภาษณ์กับสื่อเมื่อวันก่อนว่าสตาร์ไอคุปจะยังไม่พร้อมลงสนามในช่วงนี้ ทั้งเกมลีกนัดต้อนรับเชลซีคืนวันพุธนี้ รวมทั้งเกมบุกไปเยือนอาร์เซนอลในวันอาทิตย์ ด้วยเหตุนี้สื่อจึงคาดหมายว่าซาลาห์จะฟิตกลับมาลงสนามได้ในเกมบุกไปเยือนเบรนท์ฟอร์ดวันที่ 17 กุมภาพันธ์ หลังพ้นนัดที่พวกเขาจะฟัดกับเบอร์ลี่ที่สนามแอนฟิลด์วันที่ 10 กุมภาพันธ์ ซึ่งหมายความว่าสตาร์แอฟริกันจะพลาดการลงเล่นให้กับต้นสังกัดอีก 3 นัด ถึงขณะนี้ซาลาห์ยังรั้งตำแหน่งดาวซัลโวของสโมสรในซีซั่นนี้ โดยยิงได้ 18 ประตูในทุกรายการ ซึ่งหมายความว่าเขามีสิทธิ์สานต่อผลงานตะบันได้อย่างน้อย 20 ลูก ในทุกรายการให้กับเรดแมชชีนเป็นปีที่ 7 ติดต่อกัน เจอร์เก้น คล็อปป์เปิดใจถึงดีลลิเวอร์พูลพลาดเบลลิงแฮมและไกเซโด คล็อปป์ออกมายืนยันว่าหงแดงเคยมีความตั้งใจที่เซ็นสัญญากับมอยเซส ไกเซโดก่อนหน้าเชลซีหลังพลาดคว้าตัวจูดเบลลิงแฮมในช่วงเปิดตลาดนักเตะซัมเมอร์ปีที่ผ่านมาหลังจากการอำลาทีมไปของจอร์แดน เฮนเดอร์สัน เจมส์ มิลเนอร์ นาบีเกตาและฟาบินโญทำให้ทัพหงแดงต้องทำการปรับปรุงแผงมิดฟิลด์ครั้งใหญ่โดยไปคว้าทั้งโดมินิค โซบอสไล อเล็กซิส แม็ค อัลลิสเตอร์ ไรอัน กราเฟนแบก และวาตารุ เอนโดเข้ามาเพื่อยกระดับขุมกำลังที่มีอยู่ ก่อนหน้านั้นเบลลิงแฮมกองกลางทีมชาติอังกฤษที่ตกเป็นเป้าหมายสำคัญของลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาได้ตัดสินใจย้ายไปร่วมทัพเรอัลมาดริดทำให้หงแดงจำเป็นต้องเบนเป้าหมายและหันไปให้ความสนใจในตัวของไกเซโดที่ถูกไบรตันตั้งค่าตัวไว้สูงถึง100ล้านปอนด์ในเวลานั้น อย่างไรก็ตามดาวเตะชาวเอกวาดอร์เลือกที่จะปฏิเสธย้ายไปร่วมเล่นที่เมอร์ซีไซด์และตัดสินใจย้ายไปอยู่กับเชลซีแทนรวมไปถึงโรเมโอ ลาเวียอดีตกองกลางเซาท์แฮมป์ตันที่ตัดสินใจไปร่วมทัพสิงโตน้ำเงินครามเช่นกันทำให้ลิเวอร์พูลพลาด3กองกลางที่ตกเป็นเป้าหมายไปอย่างน่าเจ็บใจ คล็อปเผยว่าเราเคยสนใจเบลลิงแฮมและตระหนักว่ามันจะไม่เกิดขึ้นผู้เล่นหมายเลข6ของเราย้ายออกจากทีมทำให้ตลาดของเราเริ่มร้อนขึ้น เราคิดว่าเราจะสามารถทำอะไรได้สักอย่างในดีลของไกเซโดเหมือนที่เราเคยทำในดีลของแม็กอลิสเตอร์ดังนั้นเราจึงเข้าไปเจรจาแต่ไกเซโดมีข้อตกลงทางใจกับเชลซีและโปเช็ตติโนส่วนลาเวียเองก็มีเหตุผลของเขา แต่สุดท้ายเราก็พบทางออกที่ดีที่สุดของเรานั่นคือสิ่งที่ผมหมายถึงเราโชคดีที่ได้พบกับวาตารุและเราก็ยังมีสเตฟาน บายเซติดอีกด้วยในขณะนั้นมันยังไม่ชัดเจนว่าเขาได้รับบาดเจ็บหนักจนไม่สามารถลงเล่นได้เรารู้อยู่แล้วว่าแม็กกาสามารถเล่นในตำแหน่งนี้ได้และโซโบสไลก็อยู่ในสายตาของผมเสมอคล็อปทิ้งท้าย หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ